you ห่ปั

เฮ้ยเฮ้ยตอนเจ็ดมันนี่นี่นี่ไงโคตรตึงเอาเลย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 เอาเ วา้าอย่างผมกอดทองเขาด้วยวา้าโหลยูทูบตัวนะพี่สองตัวสองตัว

enemy down oh. I left, I left. I left. Enemy. enemy down whoa fami spot reloading shield charging up my shield enemy taken out <laughs>

มื่อไหร่มันดาวงเมือไหร่เนดาวงกลับมา

Broken. Oh. Bad guy. Oh. Enemy here. Enemy here, fellas. Enemy ship broken. Reloading. Void running. Phasing. They're aiming right at you. <laughs> <laughs> i shots Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова เลดนสีสิเวลดน็อกรอยห้าเมนแมสเวลดก่แตกรอยโดนเก้าโอเคโอเค้องก่อแตกหลังหลังหินโอเคก็เราไปเวลดอยู่นี่ไหมก่อแตกรอบนอเห ดูกับผมเบียดโดนร้อยเจ็ดนักต่อล้วหมดเวอร์จั็กแท็กต่อละเท่านั<ป>้นแหละยี่ิบห้าไปห้าหักห้าผมมีจ้ำแผ่นนะให้จ้ำแผ่นบอก เดี๋ยวเข้าพอทอก็ได้กระโดดเกาะแดงกระแทกกระแทกสวยตะกอกเดี๋ยวผมยิงให้เอ้ยแรงจับแผ่นจับแผ่เฮ้ยเงโดนไฟมีอครขี้อ เราตาอยู่แล้วเอ้ยโดนก้าวฝังนัดโคตรที่ยเไยสัตว์ที่ไหนฮะัตวไปหาโจมเอาเอ้วอะไรวะนะอะไรวะนะ